เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องนี้ได้ง่ายๆโดยการกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์นะครับ หากท่านใดอยากจะสนับสนุนผมเพิ่มเติมก็สามารถกด Thanks ได้เลยนะครับ โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Character Profile ในครั้งนี้เราก็จะมาพูดถึงนักเรียนปีหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นหัวกะทิของหน่วย SRT เลย และนี่เป็นเรื่องราวของน้อง Sorai Saki พลชี้เป้าแห่งทีมกระต่ายแห่งสวนสาธารณะโคอุซางิ กระต่ายน้อยผู้โดดเด่นเรื่องวิชาการ Sorai Saki สาวน้อยอายุ 15 ปีแห่ง SRT เกิดวันที่ 9 เมษายน ความสูงของน้องซากิจะอยู่ที่ 161 เซนติเมตร เป็นนักเรียนชั้นปีที่ 1 ของโรงเรียน SRT แต่ณปัจจุบันสังกัดอยู่ที่โรงเรียนวัลคิรี ชมรมที่สังกัดก็ถ้ายึดตาม Official ก็คือน้องสังกัดอยู่ที่หน่วยย่อยแรบบิทสำหรับผู้ให้เสียงพากย์น้องซากิก็คือคุณโทโมนากะอากาเนะ โดยตัวเธอเนี่ยมีผลงานค่อนข้างเยอะในวงการเกม ทางด้านบุคลิกนั้น ตัวน้องซากิเนี่ยเป็นสาวน้อยที่มีความปากไม่ตรงกับใจอยู่ในจำพวกของซึเดเระในระดับเบื้องต้น เป็นคนที่ทำตามระเบียบเป๊ะๆราวกับไม้บรรทัด แต่ก็มีความใจดีและแสดงให้เห็นอยู่บ่อยๆ ซากิเป็นเด็กนักเรียนที่มีความโดดเด่นเรื่องวิชาการที่สอนกันใน SRT อย่างมาก เรียกได้ว่านั่นเป็นสิ่งที่เธอภาคภูมิใจอย่างมากเลยทีเดียว และนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้น้องมีข้อเสียตามมาค่อนข้างเยอะ เพราะซากิมักจะหยิ่งทะนงและมั่นใจในฝีมือของตัวเองมากเกินไป โดยทั่วไปเธอคิดว่าสามารถทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จโดยไม่จำเป็นที่จะต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่น ข้อเสียถัดมาก็คือน้องซากิเป็นคนที่พึ่งพาตำราเรียนมากเกินไป นั่นเป็นเหตุผลที่เธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร หากสถานการณ์ไม่เป็นไปตามแผนหรือตามที่ตำราได้บอกไว้ เรียกได้ว่าเจ้าตัวเป็นมือโปรเฉพาะในคลาสเรียนนั่นแหละ เรื่องต่อมาก็คือเรื่องหัวร้อน โดยความที่ตัวน้องเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มที่หัวร้อนง่าย เวลาที่ไม่ได้ดั่งใจก็มักจะหัวเสีย นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้น้องซากิมักจะอิบอายด้วยความหัวร้อนของตัวเอง ส่วนข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของเธอก็จะเหมือนกับโมเอะเลยก็คือ เธอชอบลืมสิ่งสำคัญไปอย่างหนึ่งเลยก็คือน้องมิยุ อันที่จริงจะบอกว่าซากิผิดก็ไม่เชิงนัก เพราะนั่นมันถือว่าเป็นความสามารถที่เป็นพรสวรรค์ของมิยุ ซึ่งทั้งทีมก็ลืมกันทุกคนเลยล่ะ แต่จะลืมมากลืมน้อยนั้นขึ้นอยู่กับบุคคล ซึ่งซากิกับโมเอะนั้นตีคู่เป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียว แม้ว่าจะมีข้อเสียค่อนข้างมาก แต่น้องซากิก็ยังมีประโยชน์มากสำหรับการวางแผนการ เธอสามารถให้คำแนะนำและยุทธวิธีที่ถูกต้องในแผนการได้ แต่สิ่งที่ต้องห้ามในการทำงานกับน้องซากิก็มีเช่นกัน 1 ก็คือห้ามให้น้องเป็นหัวหน้าทีมเพราะงานมันจะพลาด 2 ห้ามกดดันน้องไม่ว่าจะด้วยสายตาหรือคำพูด 3 ก็คือช่วยระวังเรื่องความประมาทให้เธอด้วย และนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ซากิไม่เหมาะกับการเป็นหัวหน้าทีม ซากินั้นไม่เคยรู้ถึงปัญหานี้มาก่อนจนกระทั่งเธอได้เป็นหัวหน้าทีมตัวเอง ตอนแรกเธอก็มั่นใจว่าการที่เธอมีความรู้มากกว่าเพื่อน มันจะทำให้เธอสามารถนำทีมได้ดีกว่าคนอื่น แต่เมื่อความกดดันและความผิดพลาดเกิดขึ้น น้องซากิก็รู้ถึงขีดจำกัดของตัวเองที่ว่าการทำตามตำรามันก็ไม่ได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องเสมอไป ทางด้านความสามารถในการต่อสู้ของซากิ ซากินั้นมีพลังกายที่สูงมาก นั่นเพราะการฝึกฝนจากการเรียนที่โรงเรียน SRT และเธอเป็นคนที่ตั้งใจเรียนทุกวิชาด้วย เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกที่เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่เธอโดดเด่นด้วย แต่แม้ว่าซากิจะเก่ง แต่วิธีการต่อสู้ของซากินั้นมักจะตายตัว นั่นเพราะนิสัยทำตามตำราของเธอนั่นเอง ซึ่งถ้าตัวเธอเจอ surprise shot ขึ้นมา ซากิมักจะรับมือไม่ได้ แต่ถ้าให้เธอรับมือกับนักเรียนทั่วๆไปแล้ว ความสามารถของซากิจัดว่าเกินพอเลยทีเดียว ทางด้านสติปัญญาของซากิก็นับว่าเป็นจุดเด่นของตัวเธอ เธอเป็นนักเรียนหัวกะทิที่เรียกได้ว่าเรียนได้เก่ง ศึกษาตำราทุกเล่มที่มี ติดที่ว่าเจ้าตัวถ้ามันลนลานขึ้นมา เจ้าตัวจะนึกไม่ออกว่าควรจะทำอะไรก่อน อาวุธประจำตัวของซากิ ปืนที่เป็นอาวุธหลักของน้องซากิก็คือลาติโซโลลันตา LS26 ปืน machine gun สัญชาติฟินแลนด์ ส่วนอื่นๆจะคล้ายๆกับตัวมิยาโกะเลยก็คือเธอสามารถใช้อาวุธอย่างอื่นร่วมกับยุทธวิธีการต่อสู้ของเธอได้ด้วย และละเอียดปลีกย่อยเกี่ยวกับตัวน้องซากิ น้องซากิเนี่ยจัดว่าเป็นโอตาคุหน่วยรบพิเศษคนหนึ่งเลยทีเดียว เธอมีความชื่นชอบเรื่องนี้มากเป็นพิเศษ และพยายามศึกษาอย่างถ่องแท้แม้ว่าจะนอกเวลาเรียนก็ตาม เรื่องต่อมาก็คือน้องซากิมีความรู้เรื่องอาหารฉุกเฉินหรือที่เราเรียกกันว่า MRE อย่างมาก และนี่เป็นอีกเรื่องที่ตัวน้องชอบ ก่อนหน้าที่จะถังแตกตัวน้องซากิได้ลองทาน MRE มาหลากหลายชนิดแล้ว ซึ่งมีทั้งแบบอดีตและปัจจุบันเลยทีเดียว นั่นทำให้เธอรู้ว่าอาหารฉุกเฉินยุคใหม่นั้นมีรสชาติที่ดีมากเลยทีเดียว เรื่องต่อมาน้องซากินั้นเป็นคนที่ประหยัดและอดออม แต่เธอมักจะใช้เงินซื้อของที่ตัวเธอคิดว่าดีมาใช้ ซึ่งนั่นก็คืออุปกรณ์รุ่นพระเจ้าหาวที่ไร้คนเหลียวแล ด้วยคำโฆษณาเกี่ยวกับฟังก์ชันที่แสนโดดเด่น อ่านดูยังไงมันก็เป็นของเทพ แต่ใช้งานจริงมันกลับได้มาเป็นไอเทมกากๆที่ไร้สาระเกินคาด นั่นทำให้น้องหมดเงินไปกับของไร้สาระเป็นจำนวนมาก ซึ่ง LTD นั้นก็คือของที่เธอสั่งขึ้นมาชิ้นหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันน้องได้เอาของนี้ไปวางทิ้งโดยไร้การเหลียวแลซะแล้ว และถ้าถามว่าไอ้นั่นมันคืออะไร มันก็คือปืนคกที่สามารถใช้งานแทนพลั่วสนามได้ ที่พอใช้จริงๆแล้วกลับยิ่งเบาจนใช้งานจริงแทบไม่ได้ แถมด้ามจับที่ใหญ่มันก็ทำให้ไม่สะดวกต่อการใช้งานแทนพลั่วสนามอีก และก็ขอเตือนไว้อย่างหนึ่งนะครับ อย่าไปเซ็นเซอร์ตรงมือน้องอย่างเด็ดขาด พูดถึงไอ้พวกใจบาปนั่นแหละ เดี๋ยวนะ ผมเคยทำด้วยเหรอ ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่มี ตำแหน่งของน้องซากิในหน่วยย่อย Rabbit ก็คือพลชี้เป้า หรือที่เรียกกันว่า spotter ถ้าในไทยก็รู้สึกจะใช้คำว่าผู้ตรวจการหน้า เป็นผู้ที่ทำหน้าที่วัดระยะจากตำแหน่งเป้าหมาย แล้วก็แจ้งให้ตัวพลซุ่มยิงหรือหน่วยปืนใหญ่รับทราบ แล้วก็เป็นคนที่ทำหน้าที่คุ้มกันพลซุ่มยิง แต่ในส่วนของมิยุนั้นเหมือนกับว่าการคุ้มกันจะไม่ค่อยจำเป็นสำหรับเธอตราบเท่าที่ความสามารถของเธอยังสามารถทำงานได้อยู่ เพราะงั้นโดยปกติแล้วพวกเธอก็จะปล่อยให้มิยุซุ่มยิงอยู่คนเดียว ส่วนเรื่องความสามารถของน้องมิยุนั้นมันทำงานแบบไหน เดี๋ยวเราก็มาเจอที่คลิปของตัวน้องมิยุก็แล้วกันนะครับ เรื่องเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับซากิ ซากินั้นเป็นคนที่ไม่ถนัดเรื่องการอ่านแผนที่ แต่ก็มักจะมีทั้งเข็มทิศและแผนที่ติดตัวไว้ตลอดเวลา แต่ที่จริงแล้วไอ้ของสองสิ่งนั้นก็ไม่ได้ช่วยอะไรตัวเธอเลย ดีไม่ดีมันอาจจะแย่กว่าที่เธอไม่มีมันอีกต่างหาก ดังนั้นหากหลงทางกลางป่าจะได้คิดขอความช่วยเหลือจากซากิเลย เรื่องต่อมาตัวซากินั้นมีความสามารถในการเอาตัวรอดในป่าได้ดีมาก เธอรู้ว่าพืชชนิดไหนกินได้และพืชชนิดไหนกินไม่ได้ ดังนั้นหากให้น้องซากิช่วยงานแคมป์ให้เธอไปหาเสบียงน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุด โอเค ในส่วนเรื่องต่อมาแม้ว่าซากิจะเป็นคนที่มีความรู้มากก็จริง แต่ส่วนใหญ่มันก็มาจากตำราเรียนที่เป็นหนังสือ เผื่อใครไม่รู้นะครับ เด็กคิวทอส่วนใหญ่จะเรียนหนังสือจากสื่อดิจิตอล นั่นทำให้ซากิไม่ถนัดในการอ่านคู่มือ หรืออะไรก็ตามที่เป็นสื่อดิจิตอล และนั่นทำให้น้องไม่รู้จักวิธีการใช้ระบบ GPS จากโทรศัพท์ด้วย รวมถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รุ่นใหม่ ซึ่งเธอก็ไม่สันทัดในการใช้งานอีกด้วย เรื่องต่อมาที่เหมือนจะติดตลกไปสักหน่อย ตัวน้องซากิเนี่ยเป็นคนที่เห็นว่ากระต่ายของมิยาโกะก็คืออาหาร แน่นอนว่าเรื่องนี้หัวหน้าหน่วยของเธอไม่โอเคอย่างแน่นอน เรื่องต่อไปซากินั้นเป็นสาวน้อยที่ผ่านการอบรมมาอย่างมากมาย และหนึ่งในนั้นก็คือการเก็บกู้ระเบิด ถึงแม้ว่าตัวเธอจะมีความรู้ที่ถูกต้อง ก็ไม่ได้หมายความว่าเธอเป็นคนที่เหมาะสมในการถอดชนวนระเบิด ดังเช่นตอนที่เธอพยายามเก็บกู้ซีฟู้ดคุกซอสกระป๋องที่หมดอายุจวนเจียนจะระเบิดอยู่แล้ว เธอก็พลาดท่าเพราะความหัวร้อนของตัวเธอเองทำให้เกิดมลภาวะไปทั่วโคอุซางิการ์เด้นไป1อาทิตย์เต็มๆเลยทีเดียว เรื่องสุดท้ายซากิมีความเห็นว่าระบบการเรียนการสอนของวาคิรีเนี่ยมันโคตรเหลาะแหละ และนี่ทำให้เธอไม่โอเคกับการย้ายสังกัด อะไรกันโรงเรียนวาคิรีไม่ดีตรงไหนกัน ดูอย่างตัวคิริโนะกับฟูบุกิสิ เธอสองคนนี่แหละหนักสุดแล้ว สำหรับเรื่องความสัมพันธ์ของซากิ ตัวน้องซากิจะมีความสัมพันธ์หลายๆอย่างที่เหมือนกับตัวน้องมิยาโกะเลย กล่าวก็คือทั้งหมดเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ที่ SRT ดังนั้นจึงพอจะรู้ฝีมือกันมาบ้างแล้ว สำหรับมิยาโกะตอนแรกซากิก็ไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่ที่มิยาโกะเป็นหัวหน้าหน่วยย่อย เธอพยายามบอกว่าตัวเธอเองก็มีความเหมาะสมในฐานะของหัวหน้าหน่วยย่อยเช่นเดียวกัน จนกระทั่งภารกิจที่เธอได้ทดลองเป็นหัวหน้าหน่วยนั้นมาถึง นั่นทำให้ซากิรู้ได้เลยทันทีว่าภารกิจตอนที่เธอเป็นหัวหน้านั้นแม่งไม่ไหวเลยจริงๆ ในส่วนของมิยุ อันนี้ต้องบอกเลยว่าซากินั้นลืมมิยุบ่อยมาก ถึงขั้นที่เจ้าตัวต้องวอถามเลยว่านี่คงไม่ได้ลืมกันอีกใช่ไหม และแม้ว่าซากิจะบอกว่าไม่ได้ลืมไม่ได้ลืม แต่เธอเพิ่งจำได้เมื่อกี้เองล่ะนะ ในส่วนคนสุดท้ายของทีม ก็ตัวจะเป็นโตโมเอะเนาะ ทางนี้ค่อนข้างจะเป็นไม้เบื่อไม้เมากันเลยทีเดียว ทั้งสองคนทะเลาะกันบ่อยมาก ส่วนใหญ่ก็มาจากทัศนคติที่ไม่ค่อยจะลงรอยกัน ทางโมเอะเนี่ยเป็นพวกที่ชอบทำอะไรตามความเซียนของตัวเอง ส่วนซากิก็เป็นพวกที่เคร่งครัดราวกับไม้บรรทัด แต่น่าแปลกนะที่สองคนนี้เวลาสร้างความชิบหายเนี่ยกลับเข้ากันดีเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยทีเดียว ในส่วนของเซนเซจะคล้ายๆกับกรณีของมิยาโกะ ความประทับใจแรกนั้นไม่มีแม้แต่นิดเดียว แต่ปัจจุบันหลังจากผ่านอะไรกันมาด้วยกัน จากเลเวลภัยสังคมได้เลื่อนขั้นเป็นพวกโรคจิตที่ทำอะไรพิลึกพิลึกแล้ว จะว่าไปนี่มันเป็นการเลื่อนขั้นที่ดีกว่าเดิมหรือว่ามันแย่กว่าเดิมวะเนี่ย เรื่องราวต่างๆของซากิ เรื่องราวของน้องกระต่ายผู้มากด้วยความรู้ แต่ก็ไม่มีอะไรเหมือนที่หวัง ซากินั้นเป็นสาวน้อยที่เก่งฉกาจเรื่องวิชาการเป็นอย่างยิ่ง ทุกสิ่งที่ตัว SRT สอนตัวน้องซากินั้นได้เรียนรู้มาทุกกระบวนท่า น่าเสียดายที่ตัวน้องซากิมีสิ่งหนึ่งที่ไม่น่าเชื่อเลยทีเดียว เพราะว่าเธอไม่สามารถอ่านแผนที่ได้ถูกต้องหมายความว่าถ้าหลงทางในป่าแล้วซากิจะหายไปแล้วไปลับนั่นเอง ซึ่งตามปกติก็คงไม่มีใครเข้าป่าไปบ่อยๆหรอกเนาะ แต่เธอได้เป็นคนเดียวที่รู้ว่าอะไรกินได้อะไรกินไม่ได้นะสิ เพราะงั้นซากิก็เลยเป็นเหมือนแสงสว่างเพียงหนึ่งเดียวสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ค่อยรู้จักสายพันธุ์พืชท้องถิ่นนั่นเอง เวลาที่เสบียงร่อยหรอคนที่ต้องไปหามาก็หนีไม่พ้นน้องซากินั่นเอง และเรื่องราวนี้เกิดขึ้นได้ก็เพราะเราไปบอกกับน้องว่า มีผักทาระขึ้นบริเวณทางเดินที่เขาทางด้านตะวันตกจำนวนมาก แน่นอนว่าพอได้ยินแบบนี้แล้วก็ลาปากเลยนะสิ ซากิได้ชวนเราไปเก็บผักทาระ ซึ่งแน่นอนว่าจำนวนที่ได้มามันก็เยอะเอาเรื่องเลยทีเดียว และพอเก็บเพลินมากไปหน่อย ตัวซากิจึงลืมเช็คตำแหน่งของตัวเองให้เรียบร้อย ดังนั้นพวกเราก็จึงหลงป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เมื่อบอกเรื่องนี้กับซากิน้องกลับบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันพกเข็มทิศกับแผนที่มาด้วย พอเช็คตำแหน่งกับแผนที่เธอก็คิดว่าหากเดินไปอีกไม่นานก็จะถึงทางออก แต่ว่าไม่ใช่เลย เพราะน้องซากิระบุพิกัดตัวเองผิด นั่นทำให้เราต้องช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ด้วยการเช็คพิกัดผ่าน GPS ในมือถือ ซึ่งอันนี้มันเป็นพื้นฐานของพื้นฐานในยุคใหม่เลยทีเดียว แล้วทำไมน้องซากิไม่ทำล่ะ ตามความคิดของผมนะ ตัวน้องซากิน่าจะใช้ GPS ในมือถือไม่เป็น ซึ่งอันนี้ผมก็มีเหตุผลรองรับด้วยนะ อย่างแรกเลยตัวน้องซากิเนี่ยอ่านคู่มือที่เป็น digital footprint ไม่ได้ ซึ่งถ้าอ่านของแบบนั้นไม่ได้ก็เป็นไปได้มากเลยว่าตัวน้องจะใช้มือถือไม่เป็นหรือใช้ไม่คล่อง ซึ่งก็เหมาะกับตัวน้องที่ชอบความเป็นอนาล็อกแล้วก็เป็นพวกที่ชอบของวินเทจอะนะ ก็นะเจ้าตัวก็ยังอายเลยที่ถูกเรียกว่าคุณยาย ซึ่งอันนี้น้องซีเรียสมากเลยนะที่ถูกเรียกว่าคุณยาย เรื่องราวถัดมาเรื่องราวของกระต่ายสาวกับกลิ่นไม่พึงประสงค์ อันที่จริงเรื่องกลิ่นตัวมันก็ไม่ใช่เรื่องตลกของพวกน้องอะนะ ก็เป็นผู้หญิงกันทั้งนั้นนี่ และก็ก่อนหน้านี้พวกเธอก็เคยไม่ได้อาบน้ำมานานถึง1อาทิตย์เลยทีเดียว ไม่แปลกที่พวกเธอจะกังวลเรื่องนี้เอามากๆ ไม่รวมกับตอนที่พวกเธอไปโดนปลาเน่ากระป๋องระเบิดใส่ยกแก๊งด้วยละนะ เรื่องของเรื่องนี้มันก็มาจากที่น้องซากิได้โมโมทอล์กมาหาเรา ครั้งนี้เธอบอกว่าเพื่อนของเธอที่เป็นนักเรียนของโรงเรียนวัลคิรีได้บอกว่ามีการทิ้งอุปกรณ์หลายๆอย่างไว้ที่หลังสวนสาธารณะ การทิ้งของไว้โดยไม่เก็บให้เรียบร้อยแบบนี้หมายความว่าไม่ได้เอาแล้วนั่นเอง อย่างนี้มันก็ลาปากแก๊งกระต่ายนะสิ ด้วยความกลัวที่ว่าหากจะปล่อยของทิ้งไว้มันก็คงน่าเสียดายไปหน่อยนะ เพราะงั้นฉันก็จะขอกวาดเรียบไปให้หมดเอง น้องกระต่ายซากิได้ตั้งใจทำเช่นนั้น แต่จำนวนคนที่มันยกของมันไม่พอ หาคนช่วยก็ไม่ได้ เพราะเพื่อนๆก็ติดงานกันหมด เพราะงั้นเซนเซนี่แหละคือทางออก ซากิได้แจ้งเรื่องนี้กับเราอย่างชัดเจนเพื่อขอร้องให้เราช่วยเธอแบกของกลับรังกระต่าย ทว่าทางที่ชันมากบวกกับของที่เยอะและอากาศที่ร้อนทำให้สุดท้ายเราก็เป็นแผลที่หัวไหล่จนได้ ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ตัวซากิได้เตือนมาก่อนหน้านั้นแล้วว่าให้สวมเสื้อหนาๆมา ซึ่งตัวน้องก็ยินดีที่จะให้เรายืมแผ่นรองไหล่ น้ำใจของน้องซากินั้นช่างยิ่งใหญ่เสียเหลือเกิน ขอบคุณสำหรับอาหารนะครับ ใช่แล้ว อย่างที่คุณคิดนั่นแหละ เซนเซมันไม่ได้เอามาลองไหล่แต่มันเอามาซื้อให้เต็มปอด ท้ายสุดก็เลยกลายเป็นว่าต้องวิ่งหนีตายจากน้องซากิเหมือนหนังอินเดีย และหากคุณคิดว่าเรารอดมือน้องซากิได้แล้วก็ ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าคุณคิดผิดซะแล้ว และท้ายสุดมันก็ลงเอยด้วยการที่เราถูกน้องซากิที่วิ่งตามลงมาอัดจนน่วมข้อหาทำตัวเป็นไอ้โรคจิต ก็จบลงแล้วสำหรับเรื่องราวของน้องกระต่ายหมายเลข2 codename Rabbit 2 Sorai Saki ตัวเนื้อหาของตัวน้องเนี่ยยังไม่จบนะครับ เรื่องราวตัวเนื้อหาส่วนใหม่ของน้องเนี่ยเราจะต้องไปดูที่เซิร์ฟ JP เลยทีเดียว โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบเรื่องราวของน้องซากิไว้ที่นี่แหละสำหรับครั้งหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนั้น เราก็เอาไว้พบกันใหม่ในคราวหน้ากันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ